ใจมั่นใจเก้า เอ้ยอะไรนะหกห้าหกนี่แหละอืม
มั่นใจหลายเปอร์เซ็นต์นะปู่
หกห้าเก้านี่แหละเปลี่ยนเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันของปู่มันจะชอบมาอย่างนี้เด้อ ถ้าให้หกไปแล้วมันจะชอบมาเก้านี่
ท้ายหกชอบมาเก้า
อืมถ้าให้หกนี่ชอบมาเก้า
แต่ถ้าให้เก้าละปู่มาหก
ถ้าให้เก้าก็มาหก มันจะชอบเป็นอย่างนี้
โอ้
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นเลขหกกับเลขเก้ากับตัวเดียวกันห้าเก้าก็ได้ห้าหกก็ได้แค่นั้นเองไม่เยอะ
ไม่เยอะ
อืม
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะปู่ถ้าฟันไปนี้
แบบนี้แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเข้า
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเข้า
อืม
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้ ทิศพันธ์นะครับพาคุณผู้ชมมาตามเลขปู่คำแสนปู่แสนคำหรือปู่คำแสนนะครับ มาตามตัวเลขถึงตำหนักท่านเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเลขปู่คำแสนนะครับคุณผู้ชมนะครับ ปู่น่าจะอยู่นะครับรถอยู่ รถของท่านก็ยังอยู่นะครับน่าจะอยู่นะครับนี่ตำหนักของท่านนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตำหนักท่านนะครับก็มีต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับก็ลองไปดูว่าปู่จะได้เป็นเลขตัวไหนกันนะครับ นะครับหน้าตำหนักท่านก็มีว่าวใหญ่มาก นะครับ ไปขอดูทะเบียนรถของท่านก่อนนะครับคุณผู้ชมเลขสวยยังไม่ออกสามหกนี่ยังไม่ออกเด้อนะครับแล้วก็แปดหก แปดหกเลขสวยนะครับทะเบียนรถท่านนะครับก็ยังไม่ออกเลยนะครับงวดนี้หรือเปล่า ครับเดี๋ยวขอเข้าไป สนทนากับปู่นะครับ ปู่น่าจะได้แล้วนะครับตัวเลขเพราะว่าพรุ่งนี้ ก็ออกแล้วนะครับ โอ้ว่าวใหญ่เนาะ ขนมัสการเด้อปู่สวัสดีครับปู่อ่ะ
จ้า ทำไปวันนี้โอ้ไปไงมาไงวันนี้
ครับโอ้ โอ้ย ปู่ว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้มา
อืม
ก็งวดนี้ได้มา หาปู่ ครับคุณผู้ชมนี่ครับก็อยู่ตอนหน้าปู่คำแสนนะปู่เนาะปู่คำแสนปู่แสนคำจากข้างล่างข้างหน้าข้างข้างหลังก็เหมือนกันเลยเพราะ
อืม แล้วก็ เออข้างหน้าข้างหลังก็เหมือนกันแล้วทุกคนจะเรียกเอา
ทิศ เลือดจะเรียกเอานะปู่คำแสนและปู่แสนคำ
อืม
ชื่อท่านเพราะมากวันนี้มีโอกาสมาที่ตำหนักของท่านทราบข่าวว่าปู่ก็ฝันดีด้วยเนาะช่วงนี้
อืม
ครับแล้วก็จะเป็นตัวเลขตัวไหนในงวดนี้อ่ะพูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมหรอก
เนาะเออวันนี้ก็
<laughs> ตั้งใจมาหาเลข
วันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วเออพรุ่งนี้ก็วันที่สิบหกก็
สิบห้านะปู่
อ่าโชคลาภ อืม นะให้ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อเป็นตัวเลือกเนาะ
โอ
ในการ
้
เสี่ยงในการซื้อเนาะ เพื่อมีบุญวาสนา เพื่อมันเข้าเพื่อมันได้อืม ก็ลองดู
ครับ เดี๋ยวให้ปู่เขียนให้ชัดๆเลยอ่ะ
อืม
เลขปู่ส่วนใหญ่แล้วก็ก็ไม่ค่อยเยอะนะทุกครั้ง
อืมไม่เยอะไม่เยอะ
ถ้าผิดก็ผิดถ้าถูกก็ถูกเลยนะ
ถ้าถูกก็ถูกเลยถ้าผิดก็ผิดเลย
ครับ ครับมีสองอย่าง
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วจะถูก
อืม นี่นะ
โอ้
อืม
ตัวสีนี้เลยครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับขออนุญาตเด้อปู่เด้อเนี่ย ส่องชัดๆเลย โอ้ยตัวเดียวด้วย หกห้าหกโอ้ยตัวเดียวด้วย หกห้าหกหรือเก้า
ห้าเก้า
ห้า เก้าห้าเก้าก็ได้หรือเก้าห้าหกก็ได้เนาะปู่เนาะ
อืมหก ใช่เก้าห้าหกก็ได้เก้าห้าเก้าก็ได้
โอ้ มีมีแค่ตัวเดียวป่ะปู่
อืมมีแค่ตัวเดียวอันนี้เป็น
ถ้าสองตัวแต่ถ้าเป็น
อันนี้สองตัวง่าย เหรอ
สองตัวปู่เอาดูสองตัวให้
อ่ะสอง้ตัว
โอ สองตัวสี่เจ็ดนะครับคุณผู้ชมสองตัวสี่เจ็ด
อืมสามตัว
อืมสามตัวสองตัว นี่ครับ
อันนี้แบ่งออกได้เป็น อันนี้เก้าก็ได้เก้าห้าเก้า เก้าห้าหกแค่นี้แหละ เนาะเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน
นี่ครับ นี่คือเลขปู่นะครับ
อืม
เลขปู่คำแสน ท่านไม่เคยให้เยอะนะครับจริงๆมาทีไรก็ประมาณนี้แหละครับไม่เคยเยอะเลข คือเลขไม่ได้ว่าจะ คือถ้าจะวิ่งก็วิ่งได้แต่ปู่อาจจะไม่ไม่อยากให้วิ่งคืออยากให้ตรงๆไม่อยากให้
อืม อยากให้ตรงๆเลย
ไม่อยากให้มันหมดเงินเยอะ
<laughs> จะให้เยอะจะไปกระจายเยอะอีกมันจะเลขเยอะแค่นี้แหละตัดออกมาแล้ว
ครับ
อืม
เดี๋ยวที่มาที่ไปของเลขหลวงปู่ปู่ฝันบ้างไหมฮะงวดนี้
อ่าอันนี้ ในฝันเนี่ย ในฝันเนี่ยปู่เขียนเลขหรือปู่โยนลงน้ำ
โอ
อืม้ โยนลงน้ำโยนไปจากหน้าต่างเลยโยนลงน้ำเลขนี้ อืม อาจจะมาล่างจากซื้อสองตัวอาจจะมาล่างนะ
โอ้ฝันละโยนลงน้ำ
อืม
โอ้โยนลงน้ำ
ไอ้หกห้าหกนี่แหละ
หกห้าหกอืม
อืม
เป็นอย่างอื่นไม่ได้นะปู่ถ้าโยนลงน้ำจะตีเป็นหนึ่งเป็นอะไรก็มันก็เยอะอีกแหละ
เออมันก็เยอะอีกเอาแค่นั้นแหละอืมถ้ามันจะมาสองตัวมันก็มือมาห้าหกกับห้าเก้านี่แหละ
ครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อืมห้าหกห้าเก้า
อืม มีแค่นั้นถ้าจะมันจะมาล่างนะ
ถ้ามาล่างก็ห้าหกกับห้าเก้า
อืม ใช่
แต่ถ้ามาบนนะปู่
หกห้าหก
หกห้าหก
อืม
หกห้าหกแค่นี้เอง
ใช่
แล้วสี่เจ็ดนะมายังไงปู่สี่เจ็ดนะ
สี่เจ็ดนี่เป็นตัวรอง
อ๋อ
อืมสี่เจ็ดนี่เป็นตัวรอง ตัวนี้ เป็นตัวที่ฝันได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จับจับแค่ตัวห้าหก หกห้าหกจับแค่นั้น
อ๋อ
อืม
ฝันว่ายังไงปู่เนี่ยตัวรอง ปู่ลองเล่าความฝันให้ยาวอย่างนี้
อ่าอันนี้ฝันก็คือเขียนเลขเขียนเลขแล้ว
คือ ครับ
ลูกศิษย์มาขอเลขอย่างนี้แหละลูกศิษย์มาขอเลขแล้วก็เขียนให้เขียนให้เป็นสองแผ่นหกห้าหกกับสี่เจ็ดแต่สี่เจ็ดนี่ไม่จับเลยก็จับหกห้าหกนี่โยนลงน้ำ
อ๋อ อ๋อ
อืม เพราะว่าที่จับก็คือนี่เลขนี้หกห้าหก
ที่จับหกห้าหก
อืม
แต่สี่เจ็ดไม่ได้จับ
ไม่ได้จับ อืมก็เลยให้เป็นตัวรองไว้เป็นตัวกัน แค่นั้นเอง
ครับ ไอ้ส่วนตัวเลขก็ไม่เยอะนะปู่เนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะมีแค่นี้แหละอืม
แต่ ปู่เคยฝันแบบนี้ บ่อยไหมนานๆทีจะฝันแบบนี้
นานๆที่จะฝันแบบนี้แต่ถ้าโยนลงน้ำแล้ว มีสิทธิ์จะมา
มีสิทธิ์
ล่าง อืม
พอโยนไปแล้วมันโยนไปข้างล่างเนาะปู่เนาะ
จ่ายโยนไปข้างล่าง จับโยนไปข้างล่าง
ไปใส่น้ำ
อืม
คุณผู้ชมก็ลอง ไปตีปริศนาปูได้ด้วยเด้อโยนลงน้ำนะ
อืม เออไปตีเอา
ครับบางทีอาจจะมี อาจจะตีเป็น ไม่เหมือนปูก็ได้เนาะ
เอออาจจะตีเป็นอย่างอื่นก็ได้ อืมก็มือแล้วก็มือนี่ก็ห้าแล้วนี่แต่ห้าเนี่ยเออก็ห้ามากอืม
มือก็ห้าเออใช่ มือก็ห้า
อืม
จับโยนลงน้ำ แต่ถ้าสายหลวงปู่สวงนี่ต้องตีต้อง ต้องตีเยอะกว่านี้
ต้องตีเยอะกว่านี้เออต้องตีเยอะกว่านี้มือ
มือต้องเป็นห้าแล้ว
เออ มือก็ต้องเป็นห้าแล้ว
แล้วก็ตรงกับเลขห้าด้วยมีมีตัวหนึ่ง
ตรงกันเลขห้านี้ด้วย
ครับ
เออ
ตรงกับเลขห้าด้วย นี่ครับความฝันของปู่ นะครับ แสดงปู่ยังไม่ได้ปล่อยปล่อยไปยังบ้าง
ยัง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 ไม่ได้บอกใครนี่คนแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกเลย คนแรกเลยปู่
อ่าคนแรกที่มา
ช่องขุมทรัพย์พญานาคถือว่าโชคดี
เออขุมทรัพย์พญานาค
โชคดีมากเลยนะอยู่ๆก็คิดถึงปู่ไปหาปู่ก่อนเด้อแวะไปก่อนวันนี้หวยออกพรุ่งนี้
อืม เออ
โอ้ มาก็ไม่คิดว่าปู่จะอยู่บ่เนาะมา
อืม
มาก็ปู่อยู่พอดีเลย
เอาให้ได้โชคได้ลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยเบอร์กันสามตัวเลยอืม
ครับเดี๋ยวขอพรปู่ก่อน ปู่มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคไหมครับปู่ตอนนี้ครับ
อืม ก็ทุกท่านที่ดูอยู่ในช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ให้ เจริญด้วยญาณบารมีให้เป็นเศรษฐีถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าทุกคนเด้ออืมไม่มีอะไรให้เราก็มีแต่พรนี่แหละที่จะให้ อืมสิ่งดีๆก็จงเข้ามาในวันพรุ่งนี้ อืมรวยเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อืม
คือจะเป็นห้าสี่เป็นไปไม่ได้เลยปู่เนาะ
ยากหน่อย
ยากเนาะห้าสี่
อืม
ห้าหกนี่นะ
อืมห้าสี่ห้าหก
มันยาก อ๋อมันก็ต้องถ้าเก้าก็เก้ามาเลย
อืม
ห้าแปดอย่างนี้นะปู่มามันมันไม่เคยเฉียดขนาดนั้นนะ
อืมมันไม่เคยเกลียดขนาดนั้นมันไม่เคยขนาดนั้นส่วนมากถ้าให้เก้ามันก็จะเป็นหกถ้าห้าสี่มาก็ซื้อสี่ห้าหกนั่นแหละ อืม
แต่เอาตัวเดียวนี่แหละเนาะ
เอาตัวเดียวนี่แหละห้าหกแต่หกสี่มันก็ไม่ให้ออก
อย่าไปซื้อเยอะ
มันก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ อืม เน้นห้าหกกับห้าเก้าสองตัวนี้
หมดมาเยอะด้วยเนาะปู
อืมหมดไปเยอะด้วยสี่ตัวห้าเก้ากับห้าหกแค่นั้นแหละ
กลับไปกลับมา
อืม ตัวกลับไม่เน้นเน้นตัวเจาะ
เห็นตัวจบอ่า
ห้าเก้ากับห้าหกเน้นตัวเจาะ
ครับนี่คุณผู้ชมนะว่าปู่เขาทำปู่ทำไว้ทำไมเขาไว้เพื่อขึ้น
ไว้เพื่อขึ้น ถวายหลวงปู่
หลวงปู่สวงนะ
อืม
โอ้ ทำเพื่อถวายหลวงปู่สวงนะครับเขียนคาถาเขียนยันปู่เขียนเองหมดเลยนะครับเนี่ย
อืม
ยันคาถา ว่าอ่านว่าอะไรปู่นี่อยากให้ปู่อ่านให้ฟังเหลือเกินเนี่ย เป็นคาถาเป็นภาษาคอมนะฮะ คุณผู้ชม
แต่ตอนตอนนั้นมันออกมาตรงๆเลยนะ
ไหนปู่
สองศูนย์เจ็ดอย่างข้างนี้เนี่ย
สองศูนย์
ข้างบนเห็นไหม
โอ้ สองศูนย์เจ็ดด้านบน
เออตอนที่มันออกสามตัวเลย
เนี่ยคุณผู้ชม แต่งวดนี้ยังไม่ออกปู่ตัวไหนบ้าง นะปู่เขาจะทำ ขึ้นนะครับ ถวายหลวงปู่สวงนะครับขึ้นที่นี่บ่หลวงปู่
ขึ้นที่นี่
อ๋อครับ เบิกถึงครูบาอาจารย์นะครับ เป็นธรรมจักร
รักฟ้ารักแผ่นดินอืม
โอ้รักฟ้ารักแผ่นดินหลวงปู่
อืม
อ๋อ นี่อ่านว่าอะไรปู่เนี่ย
เปรียแก้วเปรียโก
โอเปรียแก้ว
อืม
อ๋อ เปรีย
ตอนนั้นที่วันที่ทำนะตอนที่มันออกหนึ่งเก้าหลวงปู่ได้มานั่งอยู่ตรงว่าวนั่งกันหนึ่งว่าวก็เก้าก็ตีออกมากันหนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าจริงๆงวดนั้น
ตอนทำว่าวนะปู่
เออตอนทำว่าว
อ๋อฝันหรือหลวงปู่นิมิตเห็นเลย
หลวงปู่วันคืนที่ทำว่าวเนี่ยหลวงปู่มาเข้าฝันว่ามานั่งอยู่บนว่าว
หลวงปู่สวงนะ
หลวงปู่สวงมานั่งอยู่บนว่าวก็เลย
ครับ
ตีหวยให้ลูกศิษย์มานั่งก็นึงว่าวก็เก้าก็ซื้อเอาก็งวดนั้นลูกศิษย์ลูกหาก็ถูกเยอะหนึ่งเก้า
อ๋อทำในช่วงหนึ่งเก้าพอดี
อ่าหนึ่งเก้าแล้วก็มาสองศูนย์เจ็ดเนี่ย
อ๋อ มาสองศูนย์เจ็ดอีก
อ่า
เลขออกอีก อ๋อ วาวใหญ่มาก สวย หน้าฝนหลวงปู่นะแต่หลังหน้าฝนเนาะ
หลังหน้าฝนที่เอาขึ้น ก็อาจจะเข้าพรรษานี่แหละอืม
ครับอาจจะเข้าพรรษาก็ได้ นะครับ ปู่ทำเองกับมือเลยใช่ไหมนี่
ใช่
ต้นอะไรปู่ต้น
ไม่ไผ่ไม่ไผ่
ไม้ไผ่กับ ไม้ไผ่หมดเลย นะครับ ว่าแม่ลูก ทำคล้ายหลวงปู่สวงเป๊ะเลย นะครับว่าแม่ลูก
เดี๋ยวนี้จะใหญ่นิดนึง
อ๋อ ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ เลขเด็ดๆตามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมที่อยากให้ ก็ตามเลขของปู่คำเสนและปู่เสนครับ คำปู่คำเสนนะครับได้แล้วตัวเด็ดๆนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชม ขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆในวันพรุ่งนี้นะครับ ให้ถูกเลข ถูกลอตเตอรี่กันทั่วหน้าเด้อนะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมอย่าลืมติดตามคลิปหน้ากดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อนะครับเป็นกำลังใจสาธุสาธุสาธุ